วันนี้เรามีข่าวสารดีๆมาฝากสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคการเกษตร โดยการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรพร้อมกันทั่วประเทศค่ะในวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติหรือ สกช จะเปิดรับสมัคร ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะ เพื่อมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกร คอยรับฟังปัญหาจากเกษตรกร และนำปัญหาต่างๆ มาเสนอต่อสภาเกษตรกรจังหวัด และสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อที่จะได้หาแนวทางแก้ไข โดยมุ่งรักษาผลประโยชน์และก็ส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งในอาชีพค่ะ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจ ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร ซึ่งก็สามารถยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง พร้อมเอกสารหลักฐานต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ณ ที่ทำการปกครองอำเภอในเขตพื้นที่จังหวัด หรือสำนักงานเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือจะเป็นสถานที่อื่นที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำอำเภอ หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครประจำเขตประกาศกำหนดได้ตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก สอง มีสัญชาติไทย สาม มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัด และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้ว เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งค่ะ สี่ มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ นับถึงวันเลือกตั้ง และ ห้า มีรายชื่อตามประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น คราวนี้เรามาดูลักษณะต้องห้ามไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง เป็นบุคคลล้มละลาย สอง เป็นข้าราชการการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือกรรมการ ที่ปรึกษา หรือเจ้าพนักงานของพรรคการเมือง สาม เป็นข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้าง ซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำของราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ สี่ เป็นพระภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช ห้า เป็นบุคคลซึ่งทางราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ หรือหน่วยงานเอกชนไล่ออก ปลดออก ให้ออก หรือเลิกจ้างเพราะเหตุทุจริตต่อหน้าที่ หก เป็นบุคคลวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ เจ็ด เคยถูกจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่ได้พ้นโทษดังกล่าวมาแล้ว ไม่น้อยกว่า ห้า ปี หรือเป็นโทษสำหรับความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษค่ะ ส่วนการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง ก็ให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารหลักฐานต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ณ ที่ทำการปกครองอำเภอ หรือสำนักงานเขต หรือสถานที่อื่นที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอำเภอ หรือประจำเขตประกาศกำหนด ได้ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่เว้นวันหยุดราชการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใบสมัครโดยกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องและครบถ้วน สอง ถ่ายรูปหน้าตรง ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ตามจำนวนที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำอำเภอกำหนด สาม ค่าธรรมเนียมการสมัครจำนวน หนึ่งพัน บาท สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ห้า สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน หก สำเนาสมุดทะเบียนเกษตรกร หรือหลักฐานที่แสดงการขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร เจ็ด ใบรับรองแพทย์ แปด สำเนาหลักฐานการศึกษาถ้ามี เก้า หลักฐานอื่นที่ผู้สมัครนำมาแสดงว่าตนเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน และไม่มีลักษณะต้องห้าม ถ้ามี สิบ หลักฐานอื่นๆที่จำเป็น เช่น เอกสารใบเปลี่ยนชื่อตัว หรือชื่อสกุล สูติบัตร หลักฐานหรือใบรับรองแสดงการเกิด เป็นต้น ทั้งนี้จะเปิดรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำอำเภอ หรือประจำเขต สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ หรือสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ